สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ยังอยู่กับเซลล์จินนี่อีกเช่นเคยนะคะ เซลล์ฝ่ายขายประจำ v แปดสิบแปด คากระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานั่นเองนะคะ และในวันนี้นะคะจินนี่ก็มาทำคลิปรีวิวนะคะรถกระบะเข้าใหม่นะคะ เป็นตัว Toyota Hilux Revo นะคะ แต่ก่อนจะไปชมโฉมรอบๆตัวรถกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติดตามช่องให้จินนี่ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการอ่าอัปเดตและในการทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยจ้าสำหรับ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลคันนี้นะคะ เป็นโฉมของตัว E ปี สองพันสิบหก นะจ๊ะคุณลูกค้า คันนี้นะจ๊ะเป็นสีเดิมเครื่องเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะ การันตีว่าเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มือเดียวป้ายแดงนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้า ท่านใดได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยนะคะ คันนี้นะคะมากันด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะคุณลูกค้า ไฟส่องสว่างนะคะ จะเป็นโปรเจคเตอร์สวยๆนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะจ๊ะ คันนี้นะคะเราทาง v แปดสิบแปด ของเรานะคะ ได้ทำการติดฟิล์มใหม่ให้ท่านนะคะ เป็นฟิล์มรามิน่านะคะ คุณลูกค้าจ๋าอ่า สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสำหรับล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กจากโรงงานเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณลูกค้า นี่จะเป็นในส่วนของบั้นท้ายเขานะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋ากระบะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะ นี่มือจับจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะจ๊ะ ราคาคันนี้นะคะไม่แพงด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าราคาไม่แพงเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติดีนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนได้นานถึง เจ็ด ปีเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า เท่านั้นยังไม่พอนะคะ นี่เดี๋ยวเรายังทำดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่เป็นอ่าช่วงล่างของรถนะคะ ให้ดูว่าเรามียางอะไหล่และอุปกรณ์ติดรถให้ครบมือนะคะ เดี๋ยวตามจินนี่ไปดูภายในกันเลยจ้า ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ หรือแคปเปิดได้นั่นเองนะคะ เป็นรถปีใหม่นะคะ คุณลูกค้านะ ใครได้ไปนี่เหมือนกับได้มือใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ แต่ราคา drop ลงมาเยอะมากเลยนะจ๊ะคุณลูกค้านะสำหรับคันนี้นะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เข้ารูปอย่างดีเลยนะคะ สะอาดสะอ้านตาแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้านั่งสบายเข้ารูปด้วยนะคะ อ่า ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะจ๊ะคุณลูกค้า ซี ดี นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมการทำงานอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะทำให้สะดวกและเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เป็นเกียร์กระปุกยังเป็นห้าเกียร์อยู่นะจ๊ะตัวนี้นะ อ่า มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ด้วยนะคะคุณลูกค้าทำให้การวิ่งและการประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ดีเพิ่มอีก เพิ่มเพิ่ม อ่ะเขาเรียกอะไรนะ เพิ่มคุณค่าเพิ่มปริมาณได้ดีมากๆเลยนะคะ เซฟน้ำมันได้เยอะนะคะ ไมล์การใช้งานก็อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะจ๊ะคุณลูกค้านะ อ่า คันนี้นะคะ โปรโมชั่นออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะจ๊ะ สัญญาผ่านวันรับรถนะคะ รับบัตรเติมน้ำมันกันไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าของจินนี่นะคะ จินนี่จะมีกล้องติดรถยนต์นะคะ พร้อม memory card นะคะ แถมให้นะคะ อ่า ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าอะไหล่ทุกตัวนะคะ ยังเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะจ๊ะ สัญญาผ่านวันรับรถนะคะ ก่อนรับรถนะ ทาง v88 ของเรานะคะ ได้อ่าจัดให้นะคะ ในส่วนของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แบตเตอรี่ใบใหม่นะคะ เราเปลี่ยนให้ท่านหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับ v88 นะคะ ได้รถดีมีคุณภาพ ใช้กันไปยาวๆยันผ่อนหมดเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ไปผ่อนไป เอ้ยซ่อมไปแน่นอนนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่า หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปแล้วสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ เบอร์นี้นะคะสามารถแอดทักแชทแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีบริการทุกอาชีพทุกสาขาอาชีพนะคะ ซื้อได้ทั่วไทยเลยนะคะ มีบริการเจ้าหน้าที่ ไปเซ็นให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินนี่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ